สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนพี่น้องชาวนก วันนี้ชาละวันดานังมาทักทายเพื่อนพี่น้องชาวนกในช่วงเวลา ค่ำๆย่ำเย็นของวันอังคารที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ชาละวันดานังเพิ่งรับสินค้า ที่จัดส่งมาจากเวียดนามชุดล่าสุด ชุดนี้เป็นชุดที่เพื่อนพี่น้องชาวนกได้ทำการ pre-order ไว้นะครับ จะเป็นกรงกลมที่ทำจากลวดชุบ กัลวาไนซ์นะครับ มีด้วยกันเนี่ยทั้งหมด หก ไซส์ หก เบอร์ แต่เนื่องจากว่าทางชาละวันดานังเนี่ยเปิดรับ pre-order สินค้า หมายความว่าเพื่อนพี่น้องชาวนกที่สนใจจะทำการสั่ง ก็ ชำระเงินก่อนเรากำหนดวันเพื่อรับสินค้า ชุดนี้เนี่ยเราเปิดรับ pre-order นะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบห้า เปิดรับ pre-order ตั้งแต่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด กุมภา นะครับ แล้วก็เราคาดว่ากรงเนี่ยเราจะส่งก่อนวันที่ ยี่สิบ มีนา เราจะส่งก่อนวันที่ ยี่สิบ มีนา ทางชาละวันดานังก็พยายามเร่ง เพราะเนื่องจากว่าล็อตนี้เป็นล็อตแรกที่ทางเวียดนามจัดส่งมาให้เรานะครับ วันนี้เพิ่งรับของเมื่อตอนช่วงเย็นนี่เองจะเห็นว่าทางขวามือเนี่ย ถุงที่บรรจุ กรงมาเนี่ยเพิ่งแกะออกนะครับ เราก็เลยนำสินค้าที่ส่งมาเนี่ยมาให้เพื่อนพี่น้องชาวนกเนี่ยได้ชมกันก่อน แล้วเดี๋ยว เราจะทำการ ตรวจสภาพสินค้าจำนวนนะครับ แล้วก็ทำการจัดส่ง ดังนั้นเนี่ยเพื่อนพี่น้องชาวนกที่ออเดอร์ไว้นะครับ และเรา นัดหมายว่า จะรับสินค้าเนี่ยหลัง ยี่สิบ มีนาเนี่ยชุดนี้เนี่ยพิเศษนะครับ เราจัดส่งมาให้ก่อนนะครับ คาดว่า วันนี้ เก้า นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องขออนุญาตเพราะเนื่องจากว่าชาละวันดานังติดภารกิจนะครับ ก็ แต่เดี๋ยวจะให้ทางภรรยาเนี่ย ทำการตรวจเช็คสินค้า แล้วก็ในวันที่ สิบ พรุ่งนี้ สิบ นะครับ สิบเอ็ด ไม่น่าจะเกิน สิบสอง นะครับ ยังไงเนี่ย เพื่อนพี่น้องชาวนกที่ pre-order ไว้เนี่ยได้รับก่อนแน่ๆนะครับ คราวนี้เรามาดูกันนะครับว่าสินค้าที่มาเนี่ยล็อตนี้เนี่ยซึ่งเป็นกรงลวดที่ชุบกัลวาไนซ์ล้วนๆเลยนะครับ ที่ส่งมามีหน้าตาอย่างไรบ้างนะครับ เราให้เห็น คือเนื่องจากว่ากรงชุดนี้เนี่ยเขาจะมีชิ้นส่วนสำคัญอยู่ด้วยกัน สาม ส่วนนะครับ ก็คือ ส่วนที่เป็นหลังคานะครับ เป็นตัวกรงแล้วก็ตัวถาด เป็นชุดที่เรานำมาแล้วก็มาประกอบ ซึ่งการประกอบเนี่ยเป็นการประกอบที่ง่ายมากครับ ทำไมถึงบอกว่าง่าย เพราะว่าที่เห็นประกอบอยู่เนี่ยเมื่อกี้เบอร์หกนะครับ ที่ประกอบอยู่เนี่ยเป็นฝีมือของภรรยาของชาละวันดานังเป็นคนประกอบเองนะครับ ก็หมายความว่าไม่จำเป็นต้องมี ความรู้นะครับหรือมีความชำนาญทักษะทางด้านช่างเนี่ยก็สามารถจะประกอบได้นะครับกรงมีทั้งหมดเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมดอยู่หกเบอร์นะครับหกเบอร์อันนี้เนี่ยเรานำมาเฉพาะในส่วนที่ทางเพื่อนพี่น้องชาวนกเนี่ยได้ pre-order ไว้นะครับก็มีตั้งแต่เบอร์หนึ่งนะครับเดี๋ยวไล่ดูให้ไล่ดูเลยนะครับตั้งแต่เบอร์หนึ่งเลยนะฮะ เบอร์หนึ่งเนี่ยเป็นกรงเราประกอบเบอร์ใหญ่สุดกับเบอร์เล็กสุดไว้นะครับเบอร์หนึ่งที่เห็นนะครับเบอร์หนึ่งที่เห็นเนี่ยเป็นกรงไซส์ สี่สิบหกนะครับสี่สิบหกเซนกรงไซส์สี่สิบหกเซนนะครับหรือโดยประมาณก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสิบแปดนิ้วนะครับเราขายเนี่ยเราขายตามจำนวน ขนาดของกรงนะครับเราขายโดย ขนาดของกรงนะครับเบอร์หนึ่งเนี่ยเราคิดง่ายๆนะครับราคาเนี่ยอยู่ที่เซนละสิบบาท นะครับราคาอยู่ที่เซนละสิบบาทแต่เรามีเงื่อนไขอยู่ข้อหนึ่งนะครับว่าเนื่องจากว่าต่อใบเนี่ยกรงมันไม่ได้แพงเลยนะครับแล้วก็ในการจัดส่งเนี่ยถ้าสมมุติเราส่งต่อใบเนี่ย โอกาสที่แตกหักเสียหายเนี่ยเพราะเป็นลวดนะครับจะมีสูงดังนั้นเนี่ยเราขอว่าเวลาเพื่อนพี่น้องชาวนกที่สนใจจะสั่งซื้อเนี่ยนะครับเรามี มีข้อตกลงกันนิดนึงว่าขอให้ ซื้อเป็นชุดนะครับหนึ่งชุดจะมีด้วยกันอยู่ห้าใบนะครับไซส์เดียวกันหนึ่งชุดมีอยู่ห้าใบเป็นไซส์เดียวกันนะครับซึ่งชุดนี้เนี่ย เบอร์หนึ่งเนี่ยนะครับตามที่เห็นเนี่ยมี pre-order มาแล้วนะครับ pre-order มาแล้วสามชุดด้วยกันก็คือสิบห้าใบซึ่งเดี๋ยวเราจะทำการจัดส่งในภายในสัปดาห์นี้นะครับสำหรับเพื่อนพี่น้องชาวนกที่ pre-order ไว้นะครับทั้งพี่ชายผมนะครับพี่หลวงที่ชุมพรนะครับแล้วก็เพื่อนสมาชิกชาวนกที่นครนายกนะครับห้าใบแล้วก็มีอีกห้าใบนะครับน้องชายที่อยู่ทางใต้นะฮะ ทำ pre-order ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจัดส่งให้นะครับส่วนเบอร์สองนะครับรอบที่ผ่านมาเบอร์สองเนี่ยไซส์สี่สิบเซนไม่มี pre-order นะครับก็เลยไม่มีเบอร์สองมาให้ชมนะครับถัดมาจะเป็นเบอร์สามนะครับเบอร์สามเนี่ยเป็นกรงขนาด สามสิบห้าเซนนะครับสามสิบห้าเซนหรือโดยประมาณก็คือประมาณสิบสี่นิ้วนะครับสี่สิบสี่นิ้วไซส์เบอร์สามเนี่ยเป็นไซส์ที่เหมาะสำหรับใช้กับนกกรงหัวจุกนะครับใครจะเอาไปชำนกนะครับ เอาไปพักนกเนี่ยไซส์เนี้ยเหมาะมากนะครับ สามสิบห้าเซนเวลาเราขายเราขายเซนละสิบบาทก็คือใบละสามสิบห้าบาทนะครับใบละสามสิบห้าบาทเวลาที่ซื้อเนี่ยเราขอว่าซื้อยกชุดชุดหนึ่งมีห้าใบนะครับแต่ เรารับเนี่ยตามที่ ตามที่สั่งมาเนี่ยเรารับเป็น pre-order นะครับ pre-order เนี่ยเรามีส่วนลดให้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยราคาเนี่ยลองไปบวกลบคูณหารกันดูนะครับเชื่อว่าเพื่อนพี่น้องชาวนกเนี่ยสามารถที่จะซื้อกันได้แล้วเป็นราคาที่จับต้อง สามารถที่จะ เอาไปซื้อใช้ซื้อแบ่งนะครับนะในกลุ่มเพื่อนหรือคนรู้จักได้นะครับชุดหนึ่งห้าใบเนี่ย บอกได้เลยว่าไม่แพงนะครับนะส่วนต่อมานะครับไซส์เบอร์สี่นะครับที่เห็นเบอร์สี่เนี่ยจะเป็นไซส์สามสิบนิ้วนะครับสามสิบนิ้วก็คือ หนึ่งฟุตน่ะนะครับหนึ่งไม้บรรทัดสิบสองนิ้วนะครับไซส์นี้เนี่ยอาจจะใช้กับพวกบินหลาได้นะครับบินหลาบ้านนะนะครับถ้าบินหลาดงเนี่ยจะเป็นไซส์เบอร์หนึ่งนะครับสิบแปดนิ้วนะครับไซส์เบอร์สี่เนี่ย สามสิบนิ้ว อาร์ สามสิบเซนสิบสองนิ้วเนี่ยจะเหมาะอย่างพวกบินหลาบ้านก้านตองนะครับจะเป็นไซส์นี้ส่วนไซส์เบอร์ห้านะครับไซส์เบอร์ห้าเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางจะเท่ากันนะครับเบอร์สี่กับเบอร์ห้าเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางจะเท่ากันแต่ที่ต่างกันก็คือความสูงนะครับต่างกันที่ความสูงจะมีความสูงเนี่ยต่างกันโดยประมาณห้าเซนนะครับความสูงต่างกันโดยประมาณห้าเซนแล้วคราวนี้เนี่ย ถามว่าอ้าวแล้วไซส์ห้าเนี่ยเขาใช้ใส่นกอะไรนะครับไซส์เบอร์นี้เนี่ยเหมาะมากสำหรับนกเขา นะครับไม่จะว่าจะเป็นนกเขาใหญ่นกเขาชวาแล้วซี่เนี่ยนะครับความห่างของซี่เนี่ย มันพอดีเลยฮะ นะ นกเนี่ย ไม่ไม่มีหลุดไม่มีรอดนะครับรับรองได้โดยเฉพาะเบอร์สุดท้ายนี่ชอบใจมากนะครับเบอร์สุดท้ายไซส์น่ารักนะครับเป็นกรงที่กระทัดรัดน่ารักมากนะครับเบอร์หกนะครับน้องเล็กสุดท้อง ไซส์ยี่สิบห้าเซนนะครับยี่สิบห้าเซนก็คือสิบนิ้วนะครับน้องชายนะครับน้องดานายขอบคุณมากนะครับที่ชื่นชมมานะฮะก็ถือว่าเป็นโอกาสนะครับที่ทางชาละวันดานังเนี่ยได้นำเสนอสินค้าที่นำมาจากเวียดนามแล้วก็เรียนก่อนว่าให้เพื่อนพี่น้องชาวนกเนี่ย บางท่านเนี่ยอาจจะไม่คุ้นเคยนะครับหรือยังไม่เคยซื้อขายกับทางชาละวันดานังมาก่อนนะครับเรียนได้เลยว่า เราเนี่ย โดยส่วนตัวเนี่ยชาละวันดานังเนี่ย ทำงานประจำอยู่แล้วนะครับแล้วทางบ้านก็มีธุรกิจในส่วนกิจการที่เกี่ยวข้องกับนกเนี่ยคือเป็นเรื่องของความชอบความสนใจนะครับดังนั้นหรือพูดง่ายๆก็ได้นะครับว่าชาละวันดานังเนี่ยบ้านะครับบ้านกนะครับดังนั้นวันๆเนี่ยก็คิดแต่เรื่องนกนะครับ นะโดยเฉพาะในสายนกร้องเนี่ยเราเลี้ยงมาหลายชนิดหลายประเภทแล้วก็ชื่นชอบชื่นชมมาโดยตลอดนะครับ ดังนั้นเนี่ยเพื่อนพี่น้องชาวนกเนี่ยนะครับที่คิดจะซื้อขายกับชาละวันดานังเนี่ยโปรดสบายใจได้นะครับและเราก็มีที่อยู่นะครับเป็นหลักเป็นแหล่งนะครับมีตัวตนดังนั้นเนี่ยสินค้าต่างๆเนี่ยที่กล้าเปิดรับ pre-order นะครับสินค้าต่างๆเนี่ยที่กล้ารับมัดจำรับเงินของเพื่อนพี่น้องชาวนกมาเนี่ยรับรองได้ว่า ทุกบาททุกสตางค์ครับเพื่อนพี่น้องชาวนกเนี่ยจะได้ในสิ่งที่ต้องการนะครับในสิ่งที่คาดหวังไว้นะครับทุกครั้งเนี่ยก่อนซื้อก่อนขายเราคุยกันให้เคลียร์นะครับถ้าใครเคยเห็นที่ชาละวันดานังเขียนเนี่ยจะค่อนข้างยาวนะครับ นะฮะพี่สอนบอกเบอร์หกน่าสนใจเบอร์หกนี่น่ารักมากนะฮะไซส์นี้ เบอร์หกไซส์นี้นี่เรียนเลยว่าถ้าสมมติใส่เนี่ยนะครับพวกนกเล็กเนี่ย นกเล็กนี่สบายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น white eye นะครับกินปีนะครับสีชมพูสวนไซส์นี้น่ารักนะครับและโดยราคาเนี่ย ใบหนึ่งถ้า ตามขนาดนะครับเราขายเซนละสิบบาทนะครับไซส์นี้เบอร์หกนะครับยี่สิบห้าเซนก็คือสองร้อยห้าสิบบาทนะครับแล้วขายชุดหนึ่งเนี่ย ชุดหนึ่งห้าใบก็ตก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทแล้วเราเรารับสินค้าเฉพาะ pre-order นะครับในรุ่นแรกๆเนี้ยต้องขอเรียนว่ารับเฉพาะ pre-order เพราะ ของบางอย่างนะครับเรานำเข้ามาบางทีเรานำมาเผื่อแต่เนื่องจากว่าบาง เอามาแล้วถึงเวลาแล้วมันขายไม่หมดนะครับโดยบ้านเนี่ยเรียนตามตรงว่ามันก็รกพอสมควรแล้วนะครับของที่มาตั้งไว้เนี่ยอย่างกรงที่เป็นกรงไม้ไผ่นะครับงานเวียดนามเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยที่ยังมีอยู่เนี่ยไซส์ยี่สิบเจ็ดนิ้วเนี่ยนะครับก็สองใบแล้วนะครับไซส์ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสองนะครับแล้วก็ไซส์เล็กนะครับสิบห้า สิบหกรวมแล้วกันแล้วกับอีกยี่สิบใบนะครับเดี๋ยวพื้นที่จะไม่มีนะครับสวัสดีครับน้องบาสนะครับทักทายกันนะครับขอบคุณมากนะครับอันนี้ก็วันนี้ถือโอกาสนะครับให้เพื่อนพี่น้องชาวนกมาชมนะฮะจากหลังจากที่สินค้าเดินทางมาถึงเราก็แกะกล่อง เพื่อให้เพื่อนพี่น้องชาวนกได้ส่องกันนะครับใครที่สนใจนะครับสินค้ารายการไหนนะครับ พูดคุยทักทายสอบถามกันมาได้เรามีสินค้าหลายอย่างที่เป็นสินค้านำเข้าจากเวียดนามโดยตรงนะครับท่านใดสนใจนะครับพูดคุยสอบถามทำความเข้าใจกันก่อนนะครับเรามีหลายแบบหลายราคาแล้วก็เรียกว่าเพื่อนพี่น้องชาวนกเนี่ยสามารถซื้อหากันได้นะครับของถูกก็มีของแพง ก็ ไม่ถึงกับ แพงมากนะครับถ้าอยากได้เนี่ยเราจะหาในราคาที่เหมาะสมให้นะครับ เย็นนี้ ทานข้าวกันให้อร่อยนะครับอยู่ครอบครัวอยู่กับครอบครัวกันให้มีความสุขนะครับและขอให้ทุกท่านสนุกกับการเลี้ยงนกนะครับสนใจสอบถามนะครับติดตามได้ที่เฟซชาละวันดานังนะครับหรือเพจนะครับเพจ พเนียดเวียดนามก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เราจะสามารถติดต่อสื่อสารกันได้แล้วก็ มี YouTube นะครับ YouTube ก็ใช้ชื่อช่องว่าชาละวันดานังนกกรงหัวจุก นะครับนะอันนี้ เอามาขายครับนะครับนะครับเอาเอามาขายถ้าแต่รุ่นแรกๆเนี่ยสนใจนะครับติดต่อสอบถามกันมาก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะ ขออนุญาตเคลียร์ของรุ่นนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเปิดรับ pre-order อีกนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมการติดตามและการให้กำลังใจสำหรับเพื่อนพี่น้องชาวนกทุกท่านนะครับ โชคดีมีความสุขครับ สนุกกับการเลี้ยงนกทุกคนครับ สวัสดีครับ